สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกน้อยหน่าให้ชมกันนะครับ ก็อันนี้ผมถางแล้วนะครับ นี่ครับรอยผมถางไว้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกน้อยหน่านะครับ และนี่เป็นอุปกรณ์ที่เรานำมานะครับวันนี้เราจะมาปลูกน้อยหน่ากับมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น2คลิปนะครับ คลิปปลูกน้อยหน่ากับคลิปปลูกมะพร้าวนะครับ นี่นะครับเราได้น้อยหน่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะวางน้อยหน่าลงไว้กับพื้นนะครับ แล้วเราก็จะเอาดินกลบนะครับ เราจะไม่ขุดหลุมนะครับ เพราะว่าดินมันดอนอยู่นะครับ ก็ผมถ่ายคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ช่วยก็อาจจะตัดต่อมาลงที่ปลูกเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมได้ทำการ กบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะปล่อยให้ตากฟ้าตากฝนไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเอาอะไรไปบังมันนะครับ ก็คลิปการปลูกนะก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ